มีนักการเมืองที่มีอำนาจ ต้องการให้เมืองไทยเราเนี่ยรื้อรั้วออก เพื่อลดบรรยากาศความตึงเครียดทางการเมืองและสงครามในครั้งนี้มองยังไงคะ
รื้อรั้วบ้านคุณก่อนไหม ถามว่าวันนี้ฉันเอากองกำลังฉันสามคนเอาคนขับรถฉันไปก็ได้กูรื้อรั้วบ้านมึงมึงยอมไหมฮะนักการเมืองคนไหนก็ตามที่คิดแบบนี้ และขณะเดียวกันการจะล้อมรั้วบ้านฉัน คำถามกูต้องไปปรึกษาข้างบ้านไหมขณะเดียวกันเราจะรื้อหรือเราจะล้อมรั้วของเราเราต้องไปปรึกษาฮะคนข้างนอกบ้านไหมเราไม่ต้องปรึกษา ฉันใดก็ฉันนั้น
คือคือเขาเขาเหมือนกับอยากจะให้มีทางลงกับฝั่งนู้นเพื่อจะได้มานั่งคุยกันเพราะฝั่งเรียกร้องให้เรารื้อรั้ว
นั่นคือความต้องการของทางฝั่งนู้นนะแต่เราเนี่ยทำตามเจตนารมณ์ของเขาจนกระทั่งโดนกลืนแผ่นดินไปแล้วเขาพระวิหารก็เป็นเพราะอย่างนี้
อืม
ตาควายก็เป็นเพราะอย่างนี้
อืม
บ้านหนองจานก็เป็นเพราะอย่างนี้ตาอานม้าสร้างไปตั้งแปดสิบหลังก็เพราะอย่างนี้
นี่ คุณผู้ชมคุณผู้ชมวันนี้ดูเยอะมากเลยนะแม้กระทั่งไลฟ์สดนะ เป็นประวัติการณ์คุณผู้ชม รื้อไม่รื้อ เชื่อไม่เชื่อยอมไม่ยอมบอกมา